สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
เย้ วันนี้วันศุกร์อีกแล้ว วันศุกร์ที่เท่าไหร่คะวันนี้
วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด
เดือน
ตุลา
ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
วันนี้มาทำการบ้านหุ้นกันนะคะ หลังจากตลาดแดงมาหลายวัน วันนี้มีเขียวมาบ้างแล้ว อ่ะ มาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกคือ HANA มาดูซิเป็นยังไงบ้างตัวนี้ลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น มีเขียวแท่งแรก
แล้วก็
แต่ตัวตัดขึ้น
ตัวนี้สังเกตจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้โดนทิ้งลงมานะคะ หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แต่วันนี้เป็นเขียวสดใสดึงกลับขึ้นไปแล้วปิดตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย พอดีเหมือนกัน แล้วก็สโตข้างล่างก็ตัด เพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็มีโอกาสจะไปต่อนะคะ ถ้าไปต่อแล้วยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้มันก็จะโอเคเลยนะลูก แต่ถ้าพรุ่งนี้มันยังไม่เขียวขึ้นไปแล้วอาจจะต้องดูว่าข้างล่างเนี้ยเราต้องตั้งสต็อปไว้ตรงไหนลูก ตั้งสต็อปตรงไหน
อืม
ถ้าพรุ่งนี้มันยังไม่เขียวอะ เอ้ย ถ้าวันจันทร์ ถ้าวันจันทร์ไม่เขียว สต็อปตรงไหนลูก
ตั้งอยู่ตรงนี้
ที่ราคาเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดจุดห้า
โอเค ห้าสิบเอ็ดจุดห้า เป็น stop loss แล้วก็ take profit ค่ะ เท่าไหร่คะ
Take Profit อยู่ตรงนี้ ห้าสิบเก้า
โอเค take profit ที่หนึ่ง ห้าสิบเก้าบาท ถ้าขออีกหนึ่งเป้าขึ้นไปล่ะคะ กี่บาทคะ ขออีกเป้าหนึ่ง ขยับขึ้นไปหน่อย สูงไปลูก เออ แถวนั้น กี่บาทคะ
หกสิบสอง
โอเค ให้ไปสองเป้านะคะ ตัวต่อไปเลยเป็น KCE อ่ะ เป็นไงบ้างลูกตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาขึ้น และโซ่ตัดขึ้นด้วย ตัวนี้เหยียบเส้นและมีเขียวแท่งแรก
เออ ตัวนี้ไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ เมื่อวานก็แดงลงมาเหมือนกัน แต่มาหยุดอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะ แล้ววันนี้ก็เขียวเด้งขึ้นไปเลย ไม่หลุดเลย ตัวนี้ถ้าเราซื้อเนี่ย ดูว่าวันจันทร์จะย่อลงมาบ้างไหม
อืม
แล้วก็ดูว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยห้ามหลุดกี่บาทคะ ลองดูจุด stop สิ
จุด stop
อ่า stop loss ของเราอยู่ตรงไหน stop loss
อยู่ตรงนี้
คือกี่บาท
สี่สิบแปดจุด
ก็คือ สี่สิบเก้า ค่ะปรับเป็น สี่สิบเก้านะ
สี่สิบเก้า
ใช่แล้ว ห้ามหลุด สี่สิบเก้า บาท ดูว่าจะย่อลงมาให้เราซื้อไหม แต่ถ้าไม่ย่ออ่ะ เราก็ต้องซื้อข้างบนแหละ ถ้าไม่ย่อนะ แล้วเทคกำไรค่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้
กี่บาท
ห้าสิบหกจุดห้า
โอเค ได้เป้าแล้ว ห้าสิบหกจุดห้า ตัวถัดไปเลยนะ ADVANC ค่ะ เป็นไง ADVANC
ADVANC ตัวนี้เป็นขาขึ้น
อืม
มีโลยก
อืม เออ ยกโลแล้วไงอีกลูก
แล้วก็มีเขียวแท่งแรกด้วย
ใช่แล้ว วันนี้เป็นเขียวแท่งแรกเมื่อวาน ก็ปิดแดง
เขียวแท่งแรกเต็มเลย
เมื่อวานก็เป็นแดงเหมือนกันค่ะ เกือบ เกือบทุกตัวเลย เมื่อวานจะแดงกันหมด แต่ว่าแดงแล้วไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้ววันนี้เขียวสวนกลับขึ้นไปนะคะ สโตตัดแล้วด้วย ตัวนี้ stop loss อยู่ตรงไหนคะ
Stop loss
ใช่แล้วตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
สองหนึ่งสี่
Take profit กี่บาท
ตรงนี้
คือ
สองสองห้า
อ่า สองร้อยยี่สิบห้าบาท ขออีกเป้าหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ
สองสองเก้า
โอเค สองสองเก้า เรียบร้อย ตัวถัดไปนะ TTB อ่ะ วันนี้เป็นไงลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น
อ่า
มีเขียวแท่งแรก
เหมือนกัน
ตัวนี้ถ้าโตตัดขึ้น
อ่า สโตกำลังกำลังจะตัดขึ้น ก็อาการเดียวกันค่ะ เมื่อวานแดงทุกตัว เมื่อวานนี้ก็ปิดแดงลงมาแล้วก็หลุดเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แต่วันนี้ก็เปิดเขียวสวนขึ้นไปและยืนกลับไปที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เช่นเดียวกัน ติดป้ายอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ดูว่าถ้าวันจันทร์เปิดมาเนี่ย เราจะซื้อตรงนี้ stop อยู่ตรงไหนลูก ขอ stop หน่อย
Stop เหรอ
อืม stop ก่อน
Stop อยู่ตรงนี้
กี่บาท
หนึ่งจุดหกห้า
โอเค take กำไรตรงไหน
ตรงนี้
กี่บาท
หนึ่งจุดเจ็ดสี่
โอเค ขอแถมอีกเป้าหนึ่งสิ ขอ take กำไรอีกเป้าหนึ่ง ตรงไหน
หนึ่งจุดแปด
โอเค ไป เปลี่ยนตัวเป็นว่า อ่ะ เป็นไงบ้างตัวนี้ลูก
ตัวนี้เป็นขาขึ้น
อือหือ
ตัวนี้มีเขียวสองแท่งมาแล้ว
สองแท่งมาแล้วมันเมื่อวานเขาไม่ยอมแดงเลยค่ะเมื่อวานยังเป็นเขียววันนี้ก็เขียวต่อเป็นแท่งที่สอง ตัวนี้ดูซิว่าถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะย่อลงมาไหม แล้วก็ stop อยู่ตรงไหนลูก
ก็อยู่ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
ห้าจุดหนึ่ง
โอเค stop ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะแล้วก็ดูว่า จะย่อลงมาไหมหรือว่าจะเปิด กระโดดออกไปเลยนะแล้วก็ take กำไรลูกเป้าหมายของเราตรงไหน อ่ะ
ตรงนี้
กี่บาทลูก
ห้าจุดสี่หก
เออเป็น ห้าจุดห้า ไปเลยลูก
ห้าจุดห้า
เออ ห้าจุดห้า ไปเลยจะได้จำง่ายๆเนี่ย ห้าจุดห้า เลยนะ ตัวถัดไป MOSHI เป็นไงลูก MOSHI
ตัวนี้ กำลังจะขึ้นเลย
เออ
ตรงนี้ตัวจะขึ้น เขียวแท่งยาว
อืม แล้วหนูเห็นไหมมีอะไรแดงๆข้างล่างด้วย
ๆยาวเฟือย อี เอ็ม เอ สองร้อย
มันมี อี เอ็ม เอ สองร้อยโผล่ขึ้นมาลูก
ตัวจิ้วเดียว
ซึ่ง เมื่อวานเนี้ยเหมือนกันมันก็คือแดงลงมาแท่งยาวเลยเมื่อวานแล้วก็มาแตะตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยเป๊ะ วันนี้สวนเขียวขึ้นไปยาวกว่าแดงเมื่อวานนิดนึงลูก ปิดที่ห้าสิบเอ็ดบาทตัวนี้ลองดูนะว่าวันจันทร์ย่อไหมถ้าเกิดย่อมันจะมาแถวไหนลูกถ้ามันย่อลงมาเนี่ย บริเวณไหนถ้ามันย่อ
อืม
มันจะย่อแถวไหน
ย่อ
ถ้ามันย่อลงมา
ย่อแถวแถวนี้
เออแถวแถว
ตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าประมาณกี่บาทลูกช่วงนั้นอะ
สี่สิบเก้าจุดห้า
เอออาจจะย่อมาแถวสี่สิบเก้าจุดห้าดูว่าย่อแถวนี้ไหมถ้าไม่ย่อมันเปิดขึ้นไปเลยเนี่ยเราต้องตามไปข้างบนนะลูกแต่ถ้าเกิดว่ามันย่อก็ประมาณสี่สิบเก้าจุดห้าขอ stop หน่อยลูก stop อยู่ตรงไหน
สิบเจ็ดจุดสอง
สองห้า สี่สิบเจ็ดจุดสองห้านะ
สองห้า
stop loss เออแล้ว take กำไรลูกขอกำไรด้วย
ตรงนี้
คือ
ห้าสิบหกจุดสองห้า
เออเก่งมากลูก ตรงนี้เป็น take กำไรที่เรา วางเป้าหมายไว้ตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านขึ้นมาได้อะลูก
อืม ตรงนี้
กี่บาทเอ่ย
หกสิบ
หกสิบบาทนั่นเป้าสุดท้ายวันนี้แล้วก็ทำการบ้านไปทั้งหมด หกตัวค่ะซีรีส์
หกตัว
เรียบร้อยครบหมดแล้วลูก จบวันนี้ มาฝากถึงพี่ๆก่อนก่อนจะจบกัน
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย